สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 25 กันยายน 2564 พี่น้อง ประมาณ 9 โมงเศษๆ นะครับ พาเบิ่งลูกอ๊อดชุดที่ 11 พี่น้อง ว่ามันเลี้ยงยากส่ำใดนะครับ เขาเจ้าว่าเลี้ยงลูกอ๊อดปลายฝนต้นหนาวมันยากนะครับ มันสิแม่นเพิ่นว่าอีหลีเนี่ยผมว่า ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ เฮาสิให้อาหารเขาจั่งใดนี่พี่น้อง เทิงฝนตกรินนะครับ เทิงฟ้าปิดนะครับ มันเกิดปัญหาเลยพี่น้อง นี่ปัญหาที่ยาก ยากที่แก้นะครับ ถ้าเฮาให้เขาไปนี่ ให้หลายก็บ่ได้เด้พี่น้อง ท้องอืดท้องเฟ้อแต่ก็ตายนะครับ ช่วงนี้นะครับ หายไปดื้อๆ นะครับ หายไปในท้องทั้งล่างเลยนะครับ คันเฮาให้ตอนนี้นะ คันให้เกิน คันให้เกินนะครับ คันบ่ให้เขาก็กัดกันนะพี่น้อง เห็นบ่ เขากัดกัน เห็นบ่ครับ ถ้าบ่ให้เขาก็กัดกันตายกันพี่น้อง นั่น นั่นคู่นั่นกัดกันนี่นั่น มันไป 8 มื้อนึงก็ได้ 8 มื้อนึงก็โยใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่ครับ กัดกัน ตัวนี้ก็บ่กัดอยู่ซื่อๆ นี่ เห็นบ่ ลอยอยู่ซื่อ ตัวเบิ่งทางใต้ สังเกตว่าเขาพร้อมที่กินอาหารไปกับเขาบ่พร้อมแล้วพี่น้อง บุ๊บบับบุ๊บบับขึ้นมา เห็นบ่ เขามุดขึ้นมุดลงอะ คือว่าเขาพร้อมแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกหมดคืนเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ก็ลิ่นๆ นิดๆ นะครับ ถ้าบ่ให้เขาก็กัดกันนั่นตัวหนึ่ง เห็นบ่ กัดกันขึ้นมาแล้วนะครับ มือใกล้พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันตัวนี้กัดกันเลยนี่ ตัวนั้นตายแล้ว กัดกินกันนะครับ ก็คือลูกกบนะพี่น้อง ลูกอ๊อดก็ได้ พุ่นตัวนึงก็กัดกันจุโลอยู่พุ่นนะครับ ตายหลายดินี่ ผมว่าฝนตก ก็ต้องให้เขาแหละพี่น้อง แต่ว่าให้ก็ เขาก็บ่มีหยังกิน เขาก็กัดกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ยาให้หลายพี่น้อง ให้พอประมาณนะครับ ให้หลายบ่ได้พี่น้อง ให้หลายมีปัญหาแน่นอนเลยนะครับ นี่ ให้ทำนี่ให้กระจายออกนะครับ ให้อาหารมาให้แบบนี้แหละ <laughs> มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งให้อาหารนะครับ แต่เบิ่งให้แล้วสิเป็นไงพี่น้อง ถือว่าหลายบ่ซั่น บ่หลายเลยพี่น้อง น้อยๆ นะครับ เอาใส่ขันนี่นะครับ นี่ยังลงไปแล้วนะครับ เห็นบ่นั่น มันกระจายเลยพี่น้อง กระจายแล้ว กระจายก็ขึ้นมากินนั่นตัวบัดนี้ เห็นบ่ครับ กุบกับกุบกับตัวบัดนี้ มันขึ้นมาเลยพี่น้อง เห็นบ่ เขาหิวนะครับ ลอยขึ้นลอยลงมาแต่ว่าตัวใหญ่ดีดีโอ้ยกัดกันดูตัวพวกนี้ นี่แหละครับผลการบ่ให้อาหารเขา เขาต้องให้เลยครับตัวน้อยเขากินหมดเลยตัวใหญ่เขากินหมดตัวน้อย ตัวใหญ่กินตัวน้อยนะครับ คือการคัดเลือกสายพันธุ์อย่างดีเลยพี่น้องกัดกันนะครับ กินกันนะครับ พวกนั้น เขาก็เริ่มขึ้นมากินแล้วพี่น้องเห็นป่ะปุ๊บปับปุ๊บปับขึ้นมาแล้วครับ ถ้าบ่ให้ก็กัดกันนะครับ ช่วงนี้ ถ้าให้หลายก็ท้องอืดนะครับเพราะฟ้าปิดฝนตกฟ้าปิดนะครับ ก็ต้องให้อยู่ระยะกลางนะครับให้พอประมาณนะครับ พวกนี้กินกันนะพี่น้องเห็นบ่ คาบขึ้นมาเลย แต่ว่าไล่กัดกันเลยดิ นี่นะครับปัญหา ในการเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าหากแดดๆนี่ก็ดีนะครับพี่น้องเขาให้ยังไงก็ได้บ่ตายนะครับ นี่มันบ่แดดเนี่ยพี่น้องให้หลายก็อืดท้องนะครับ นี่ความยาก ของการเพาะลูกอ๊อดในช่วงนี้นะครับ ผู้ใดก็เจอกันด้วยกันนะครับ บางคนก็เพาะแล้ว ใครก็บอกนะครับ ของผมสิเพาะอีกอยู่นี่แต่ว่าแดดท่านมาผมเลยบ่เพาะนะครับ ผมเตรียมพอแม่พันธุ์ไว้แล้ว จักสิออกไข่บอกไข่นะครับ หมดต่อไป มันเป็นนอกฤดูแล้วพี่น้องเข้าฤดูหนาวแล้ว เห็นบ่พี่น้องนี่ความยากง่าย ความยากความง่ายในการเพาะในการเลี้ยงลูกอ๊อดช่วงฤดูฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ยากยากนะครับ ต้องระวังเขาดีๆนะครับ ขึ้นมากินแล้ว กองแกงกองแกงมาทีแรกว่ามีได้ทีแรกนะครับทีแรกอยู่ข้างล่าง เห็นเงี้ยขึ้นมาคาบเงี้ยข้างล่างขึ้นมาพร้อมนะครับบางตัว พอบ่ค่ายเลยยันมูมาแย่งให้เลยบ่พี่น้อง ถ้าเบิ้งงวดนี้ชุดนี้สิได้บ่พี่น้อง สิได้ตามเป้าบ่ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ